พี่น้องเนาะ เริ่มมาเป็นสีเขียวแล้ว หมองต่ำๆหมองลุ่มๆเพิ่นก็สิมีน้ำ สวัสดีพี่น้อง พามาเลาะทงอีกแล้ว มาเบิ่งพี่น้องเนาะ เริ่มมาเป็นสีเขียวแล้ว หมองต่ำๆหมองลุ่มๆเพิ่นก็สิมีน้ำงามเลยพี่น้อง อุ้ยตะไคร้ก็งามโป่งงามคักทางพุ่นอุ้ยงามโพดงามบาพี่น้อง ผักบุ้งกะโพด กันจองก็งามพุ่นละโอ้ยสวยอยู่พี่น้องโอ้ เช้าแบบ แดงหินๆเลยล่ะ <laughs> สดชื่นไปตามๆกันเนาะ รอดตายแล้ว <laughs> มื้อก่อนน่ะเหลืองแหมไหม้ไปกัน ตามๆกันพี่น้อง เวลากันจอกหมุนมาหมุนมาบูบูมาบูมา บูไปเจอห้างนกพี่น้อง มาจอบเบิ่งปลาสิบ่อนปลากะบ่บ่อนให้เบิ่ง ควรแล้วทำส่งควรแล้ว ดอกบัวงามๆพี่น้อง ลงทงลงทาบ้าง มาอัปเดต อัปเดตทงให้ถัง หม่องเนิ่นๆเพิ่นก็สิบ่มีก็บ่เป็นหยังแต่เพิ่นก็มาเรื่อยๆอยู่ดอกบ่ถึงกับว่าแห้งว่าเหี่ยวพี่น้อง แค่นี้ก็สุดยอดแล้วค่ะเอาหมุนมาหมุนมาบูบูมาบูมา บูไปเจอห้างนกพี่น้องเฮ้ย รอแม่อยู่นี่นะ บ่รู้ว่าแม่เพิ่นไปไสพี่น้อง ธรรมชาติสวยงามค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ มาจอบเบิ่งปลาสิบ่อนปลากะบ่บ่อนให้เบิ่ง ควรแล้วทำส่งควรแล้วตรงหน้า หลังจากที่ เพิ่นได้น้ำฝนแล้วก็เพิ่นสิเป็นอากาศจั่งใดไง ตั้งแต่เพิ่นได้น้ำฝนมานี่อู้ยสุดยอดเลยค่ะ ทุกสิ่งอย่างก็คือสดชื่นเนาะ มายามใดก็มาสะอ่อนอันนี้คือเก่าล่ะพี่น้อง ผักกาดจอง อวบบักตรงหน้า หลังจากที่ เพิ่นได้น้ำฝนแล้วก็เพิ่นสิเป็นอากาศจั่งใดไง อ้าวก็ว่ากันไป ทุกสิ่งอย่างก็เปลี่ยนสีเนาะ สวัสดีพี่น้อง พามาเลาะทงอีกแล้วมาเบิ่งเอาหมุนมาหมุนมาบูบูมาบูมา บูไปเจอห้างนกพี่น้องตรงหน้า หลังจากที่ เพิ่นได้น้ำฝนแล้วก็เพิ่นสิเป็นอากาศจั่งใดไง พี่น้องเนาะ เริ่มมาเป็นสีเขียวแล้ว หมองต่ำๆหมองลุ่มๆเพิ่นก็สิมีน้ำค่ะ บ่เห็นแม่เขาดอก เห็นแต่หั่งน้อยๆ พร้อมกับไข่สองใบเลย ทุกสิ่งอย่างกะสดชื่นแล้วล่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเช่างามเลยพี่น้อง อุ้ยตะไคร้ก็งามปงงามคัก บ่เห็นแม่เขาดอก เห็นแต่หั่งน้อยๆ พร้อมกับไข่สองใบเลย ทางพุ่นอุ้ยงามโพดงามบาพี่น้อง ผักบุ้งกับโพด กันจองก็งามพุ่นละโอ้ยสวยอยู่พี่น้อง มายามใดก็มาสะอ่อนอันนี้คือเก่าละพี่น้อง ผักกันจอง อวบบักหมุนมาหมุนมาบูบูมาบูมา บูไปเจอห้างนกพี่น้องพี่น้องเนาะ เริ่มมาเป็นสีเขียวแล้ว หมองต่ำๆหมองลุ่มๆเพิ่นก็สิมีน้ำเขา เช้าแบบ แดงหินๆเลยล่ะ <laughs> สดชื่นไปตามๆกันเนาะ รอแม่อยู่นี่นะ บ่รู้ว่าแม่เพิ่นไปไสพี่น้อง ธรรมชาติสวยงามค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีพี่น้อง พามาเลาะทงอีกแล้ว มาเบิ่งค่ะ ทุกสิ่งอย่างกะสดชื่นแล้วล่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเช่า ตั้งแต่เพิ่นได้น้ำฝนมาเนี่ยอู้ยสุดยอดเลยค่ะ ทุกสิ่งอย่างก็คือสดชื่นเนาะ รอแม่อยู่นี่นะ บ่รู้ว่าแม่เพิ่นไปไสพี่น้อง ธรรมชาติสวยงามค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ รอแม่อยู่นี่นะ บ่รู้ว่าแม่เพิ่นไปไสพี่น้อง ธรรมชาติสวยงามค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะหลัง ของเนิ่นๆเพิ่นก็สิบ่มีก็บ่เป็นหยัง แต่เพิ่นก็มาเรื่อยๆอยู่ดอกบ่ถึงกับว่าแห้งว่าเหี่ยวพี่น้อง แค่นี้ก็สุดยอดแล้วค่ะ โอ้ เช้าแบบ แดงหินๆเลยล่ะ <laughs> สดชื่นไปตามๆกันเนาะ ตรงหน้า หลังจากที่ เพิ่นได้น้ำฝนแล้วก็เพิ่นสิเป็นอาการจั่งใดไง ทางพุ่นอุ้ยงามโพดงามบาพี่น้อง ผักบุ้งกับโพด กันจองก็งามพุ่นละโอ้ยสวยอยู่พี่น้องอ้าวก็ว่ากันไป ทุกสิ่งอย่างกะเปลี่ยนสีเนาะทางพุ่นอุ้ยงามโพดงามบาพี่น้อง ผักบุ้งกับโพด กันจองก็งามพุ่นละโอ้ยสวยอยู่พี่น้องทางพุ่นอุ้ยงามโพดงามบาพี่น้อง ผักบุ้งกับโพด กันจองก็งามพุ่นละโอ้ยสวยอยู่พี่น้องถัง หม่องเนิ่นๆเพิ่นก็สิบ่มีก็บ่เป็นหยังแต่เพิ่นก็มาเรื่อยๆอยู่ดอกบ่ถึงกับว่าแห้งว่าเหี่ยวพี่น้อง แค่นี้ก็สุดยอดแล้วค่ะเอาหมุนมาหมุนมาบูบูมาบูมา บูไปเจอห้างนกพี่น้องถัง หม่องเนิ่นๆเพิ่นก็สิบ่มีก็บ่เป็นหยังแต่เพิ่นก็มาเรื่อยๆอยู่ดอกบ่ถึงกับว่าแห้งว่าเหี่ยวพี่น้อง แค่นี้ก็สุดยอดแล้วค่ะ ดอกบัวงามๆพี่น้อง ลงทงลงทาบ้าง มาอัปเดต อัปเดตทงให้ทุก ดอกบัวงามๆพี่น้อง ลงทงลงทาบ้าง มาอัปเดต อัปเดตทงให้ทุกงามเลยพี่น้อง อุ้ยตะไคร้ก็งามปงงามคักถัง หม่องเนิ่นๆเพิ่นก็สิบ่มีก็บ่เป็นหยังแต่เพิ่นก็มาเรื่อยๆอยู่ดอกบ่ถึงกับว่าแห้งว่าเหี่ยวพี่น้อง แค่นี้ก็สุดยอดแล้วค่ะ มายามใดก็มาสะอ่อนอันนี้คือเก่าละพี่น้อง ผักกาดจอง อวบบักเลย รอแม่อยู่นี่นะ บ่รู้ว่าแม่เพิ่นไปไสพี่น้อง ธรรมชาติสวยงามค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะทางพุ่นอุ้ยงามโพดงามบาพี่น้อง ผักบุ้งกับโพด กันจองก็งามพุ่นละโอ้ยสวยอยู่พี่น้อง ตั้งแต่เพิ่นได้น้ำฝนมาเนี่ยอุ้ยสุดยอดเลยค่ะ ทุกสิ่งอย่างก็คือสดชื่นเนาะ งามเลยพี่น้อง อุ้ยตะไคร้ก็งามปงงามคักเอาหมุนมาหมุนมาบูบูมาบูมา บูไปเจอห้างนกพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง พามาเลาะทงอีกแล้วมาเบิ่งหลอดตายแล้ว <laughs> มื้อก่อนน่ะเหลืองแหมใหม่ไปกัน ตามๆกันพี่น้อง เวลากันจองหน้า หลังจากที่ เพิ่นได้น้ำฝนแล้วก็เพิ่นสิเป็นอากาศจั่งใดไง อ้าวก็ว่ากันไป ทุกสิ่งอย่างก็เปลี่ยนสีเนาะหน้า หลังจากที่ เพิ่นได้น้ำฝนแล้วก็เพิ่นสิเป็นอากาศจั่งใดไง สวัสดีพี่น้อง พามาเลาะทุ่งอีกแล้ว มาเบิ่ง ตั้งแต่เพิ่นได้น้ำฝนมาเนี่ย อู้ย สุดยอดเลยค่ะ ทุกสิ่งอย่างก็คือสดชื่นเนาะ เฮ้ย รอแม่อยู่นี่นะ บ่รู้ว่าแม่เพิ่นไปไสพี่น้อง ธรรมชาติสวยงามค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ หลังของเนิ่นๆเพิ่นก็สิบ่มีก็บ่เป็นหยัง แต่เพิ่นก็มาเรื่อยๆอยู่ดอก บ่ถึงกับว่าแห้งว่าเหี่ยวพี่น้อง แค่นี้ก็สุดยอดแล้วค่ะ รอแม่อยู่นี่นะ บ่รู้ว่าแม่เพิ่นไปไสพี่น้อง ธรรมชาติสวยงามค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ มาจอบเบิ่งปลาสิบ่อน ปลาก็บ่บ่อนให้เบิ่ง ควรแล้ว ทำทรงควรแล้ว รอดตายแล้ว <laughs> มื้อก่อนน่ะเหลืองแหมไหม้ไปกัน ตามๆกันพี่น้อง